เกมอะไรวะ
เรื่อง
เก็บบรรยากาศนะ
เราไม่เอาแปดละ
หนัก
ฮะ
หนัก
เขาบอกเดี๋ยวแนะนำตัวเขาบอกว่าเขาบอกว่าพี่อยู่ไหนกูบอกว่าเราเฮ้ยโดนอะไรเนี่ย
วิดีโอถ่ายตอนที่ถือนี่ด้วย
โอ้
เย็ดมอนเปลี่ยนรูปเลยเดี๋ยว
อาสาทำให้ด้วยใจนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานสงเคราะห์บ้านเด็กอ่อนรังสิตค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูเพื่อนๆนะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ตัวเล็กเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
ห้ามถ่ายวิดีโอ จริงเหรอ
จริง
มานี่ไม่มี มาที่
โดนตบโดนแน่
แม่เขาเป็นแฟนเพจกูอยู่ด้วยติดตาม
ไม่หรอ
เป็นแฟนคลับอ่ะ
เอฟซีเหรอ
แล้วกูโทรไปแม่รับ แม่กูก็ดีนะแม่ไม่ดุเลยเว้ย
แล้วใครบอกแม่
แบบนึกว่าแบบมีอะไร
เสียงไม่ดังเลยค่ะ เสียงบ้านเด็กอ่อนรังสิตมีแค่นี้เหรอคะ ขอเสียงดังฟังชัด โอไม่โอ โอไม่โอ เมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดี เมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษที เมื่อจากลายกมือไหว้สวัสดี ผู้หญิงผู้ชาย บุษบงยังไม่ทานค่ะ ยังไม่ทาน
แต่ว่านี่ยังบัตรโอนนะ ใช้ของเราเลยแต่ว่าแต่ว่า แต่เป็นรอยง่าย เปลี่ยน แบบพอมันถลอกนิดเดียวอ่ะถ้าเป็น เอาใส่เกงยีนก็ไม่ค่อยได้
ไม่กล้าออกมาเพราะว่า
เฮ้ยนี่มันเซเลบนี่หว่า
ถ่ายวิดีโออะไร
เอาเลยเอาเลย
ไก่ย่างภูเขาทอง
ไอ้เจ๊
ไก่ย่างภูเขาทอง ไก่ย่างภูเขาทองสามสี่ไก่ย่างภูเขาไก่ย่างภูเขา มันโดนไม้เสียบเออมันโดนไม้เสียบเออเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ตบมือละ
รู้เรื่องนี่โตสุดแล้ว
ยังไม่ชัดยังไม่ชัดด้วยนะ
เยอะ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 
อะไรอะไร
ไก่ย่างภูเขาขอแรงๆนะคะขอแรงๆนิเทศต้องใจกล้า ไก่ย่างภูเขาทองสามสี่ไก่ย่างภูเขาเออไก่ย่างภูเขา มันจะโดนไม้เสียบเออมันจะโดนไม้เสียบเออเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
มึงไปเรียกผู้หญิงมาดิโยนใส่เลย